บทที่สิบญานิทาภูตานิสามาคตานิกุมมานิวายานิวะอัตาริเคสัพเทวาภูตาสุมาณหะว,วันตุอาธโทปีสกัดจะสนุนตุภาสีตังตัสสะมาหิภูตานิสามาเทธะนิสามเมธาสัพเพเมตังกัโรธามานุสิยามาชายานิวาจารโตจาหันติเยธาริตัสสะมาหิเมรักขะทะอัปามัตตา ยังกินจีวิตตังทิอิทาวาหูรังวาสเกสุวะรังละตาดังปานีตังนาโมสาวมันอธิตัทธะขาเตนะอิธทัมปีพุเทระตาดังปานีตังเอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราวิราคังอามาตังปานีตังยัตถะทัสกายมุนีสามาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมมติยินจจ อิทิอิธรรมปีธรรมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมภูทาเสโวปาริวันนาจีปาริวันนาจีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมหูสมาทิตาเตนะสัมโม <c oughs> นาวิชติอิธรรมปีธรรมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยบุคาราอัตสาตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขีเนียสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทิทนานิมหพารานิอิธรรมปิสังเคระตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสสัทหะเยนานิกา มิโนโคตามะสาหาธรรมหิเตปติปัตาอาบมาตังวิคยัตลธามุธานิพุติงกุมชะชะมานาอีธรรมปีสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทินขะคิดโลปาัทะาวิงสีโตสียาจตุมพิวาเตปพิอาสัมปะกัมป,ปิโยดาหุปามังสับปุริสัง วะฏหามิโยอรลิยาสัจจานิเอเวจจะปัสสติอิธัมปิสังเคลตานปัปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธธติโหตุเยอาิยาจตอาิยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทศิตานิกันกินจติกินจ,นจปิเตโหติกุสัปปะมตานะ เตภาวังอัฏฐามัญญาทิยันติอิธัมปิสังเขรตาดังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชิโหตุสหวัสสทัสสะนะมะสัมปะทายะตะยัสุธรรมะหะหิตาวะวะภะวันติสักกายทิฏฐิวิกิจินจิสิตัญจะสีลภะตังวติยะทัตถิกินจิตะตุหาปะเยหิจะวิปปามุตโตชา จติธานะนิณานิอภพโพาตุอิธรรมปีสังเคราตานังปานิังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจปิโสกัมปังกาโรปิปากาปังกายเยนะาวาจายุทาเจตาสาวาอภัพโภโสตัส ปกิจชทา,า,าทายะอาภัพพาตาทิปาปัสสาวุตตาอิธรรมปีสังเคราตานังปานิตังเอเตนะสเจนะสุวัตวิโหนตุวานาปคุมเพยาทะพุสิตัดเคคิม,ามาาาทามะนาเสปาสามัสา,ามิงคิมเฮตัทูปะมังทำมะวะรังทะเทสายินิพานะคะมิงปาระมังหิตายะอิธรรมปีพุทธทราตานังปานิตังเอเตนะสเจนะ สุวัตถิโหตุวโรวารัญยุวาระโทว,วาระหาโรอนุตตาโรธรรมาวารังเอเสสยิอิทัมปีภูเทร,รัตตานังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปูรานังนาวังนาทิสัมภาวังวิรัตตาจิตตายะติเกภาวัสสามิงเตขีนะพิชฌาอาวิรุธิฉันธานิพันติ ทีรายยธหัมปะทีโปอิธหัมปีสังเครรตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิธาภูตานิสามะขาตานิกุมมานิวายานิวะอัตตริเคตตา,า,าทัขาตังทเทว,วมนุสสปุชิตังพุทธังนัมสัสสะมาสุวัติโหตุยานิธาภูตานิสามะขาตานิกุมมาวะ กุมานิวายานิวะอัตาริเตตาท้าขาตังเทวะมนุสส์สัพพุชิตังธรรมังนะมัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสัมมาขาตานิกุมานิวายานิวะนะนิอัตาริเตตาท้าขาตังเทวะมนุสส์สัพพุชิตังสังฆังนะมะสัมมาสุวัติโหตุบที่สิบเอ็ด สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตปะวัชิโตสัพเพเวรามาติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภาวันวันตารโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทันนสิสลิสะนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมวัฒน,นติอายุวันโนสุขังผารังบทที่สิบสอง เอวัมเมสูตังเอกลงสามายังวระเขาวาคยายังวิหารติคยาสีสีสัทธังวิคุสหสเสนาตันตารโคพระเขาว่าพิคุอามันเตสีสัพพังพิขาเวอาทิตตังกินจากพิขาเวสัพพังอาทิตตังจากคุงพิขาเวอาตังรูปาอาทิตตังจากขูวิญญาณนางอาทิตตังจากคู่สัมผัสโซอาคิตโตยัมปีทางจากคู่สัมผัสสปัญจยา อุปัสสติเวทติยังสุขังวาทุกขังวาอาทุขาสามุทุขังวาตัมปิอาทิตังเกตนะอาทิตังอาทิตังลาคาะขีนะโทขัสสะขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชาระมารณเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโสทะปนัสเซหิอุปัสสอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏามิต โสตังอาทิตังสัทธะอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตสัมปิทังโสตสัมผัสสัปปัญญาอุปัชสาสติเวทาติย่างสุขสสัขงวาทุกคังวาอาทุกคังขาดทังวาตัมปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคะขีนาโททะกขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชารามาระเนนัสโศเฮหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมะ นาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิขานังอาทิตตังคันธาอาทิตตมานวิญญาณังอาทิตตังมานสัมผัสโสอาทิตโตสัมยมปีทางมานสัมผัสสปัญจยาอุปชัตติเวทาติยังทุกครั้งวาทุกครั้งวาอามุขะมาสุครั้งวาตัมปิอาทิตตังเกณะอาทิตังอาทิตตังราคาะขีณาโหขะขีณาโหขะขีณาอาทิตตังชาติญาชาละ มารณเนนสโคนิปาริเทเวหิทุเคหิโหมานัสเซหิอุปัสยาเซหิอาทิตตันติวัฏามีชีวะหาอาทิตย์ใจสนอาทิตาชีวะหาวิญญาณยังอาทิตตาชีวะหาสัมผัสโซอ,อาทิตโตยำปีทางชีวะหาสัมผัสสะปัญใจยาอุปัสสาติเวทติยังสุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกครั้งสะมูทังวา่า ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคาขีนาโสทาขีนาโมหาขีนาอาทิตังราชาติยาชารามารเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเกหิโซมะนัสิเคเหิอุปัสสิหิอาทิตันติวะทามิกายโยอาทิตโตโพตภะอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตย,ยัมปีทัง กายสัมผัสสปัญจายาอุปัชาติเวทติยาทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าทุกครั้งอะทุกขามาทุกครั้งว่าตัมปีอาทิตังเอเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีนะโทสะขีนะโมทะขีนะอาทิตังชาติยาชารามาระนาเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมานัสเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวะทามิ มโนอาทิตโตธรรมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปีทังมานัสสัมผัสสปัญจยะอุปัสสาติเวทิตังสุครั้งวะทุครั้งวะอาทุกขะมะทุครั้งวาดัมปิอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังรักขะขีนะโททักขีนะโมทักขีนะมานทักตีนะมชนทักขีนะมาระเนนะโสทกหิปะมิเทเวหิมทกขะมโทกมากะ นาชีเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฏามีเอวังปัสสังพิขเวสุตตวะอริยาสาวกจักขูสัมิงปีนิพพัทติลุเปสุปีนิพินทัติจกักขูวิญญาณนปีนิพพัทติจกักขูสัมผัสเซปีนิพันทัติยำปีทางจากักขูสัมผัสัปัญจายาอุปัสสติเวทัติย่าทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขังขะมสุขังวา ตัสมิงปีินิพนิพินทติโลตัสมิงปีินิพันทติสัทเทสุปีินิพินทติโสตวิญญาณนปีนิพันทติโสปัสสมปัสเสปีนิพินทติยมปีทางโสปัสัมปัสสะปัญจายาอุปัสสัยญาติเวทาติยางทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกครั้งมะทุกครั้งว่าตัสมิงปีินิพินทติมานัสสมิงปีินิพินทติคันเทสุปี นิพินทต,ติมาคาวิญญาณนปีนิพินทติมานาสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางมานาสัมผัสสป,ปัญจายาอุปัสสติเทเวทติยังทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกขะมาทุกครั้งว่าตันสามิปินิพินทติชีวาหายาปีนิพินทติแล,ละเซและเซสุปีนิพินทติชีว ฮาวิญญาณเนปีนิพันนิพินทติชีวะหาสัมผัสเซปีนิพินทติยมปีทางชีวะหาสัมผัสสปัพพัยยอุปัชชาาติเวทาติยังทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกังมาทุกครั้งว่าตัดสมิงปีนิพินทติกายสัมมิงปีนิพินทติโพธันเพสศุปปีนิพินธติกายะวิญญาณเนปีนิพินธติกายะสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีทาง กายสัมผัสสปัญจายะอุปัชาติเวทาติย่างทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกขามาทุกครั้งว่าตันสามิงปีนิพินทตินัสสามิงปีนิพินหติธรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางมานัสสัมสัมผัสสปัญจายะอุปาชาติเวทาติยัางทุกครั้งว่าทุกครั้งว่าอาทุกละมาสุครั้งว่าตันสามิงปีนิพินทติ นิพพินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมิติยานังโหติชินาชาติวุติสังพรมจะพรหมจะรียังกาตังการะณียังปราปลังอัฏฐตาอัฏฐตาญติปชานาติติอิทามโวจ่าพระขาวอัตตะมะนะเดพุทภูพราขาววัโตภาสีตังอภินันทุงอิสัมิตวิจะปานาเวยา คารานัสสะมิงอัมมานิตัสสะภิกขุสะสหัสสะอนุฏฐายะเอ่อสาเวหิจิตตานิวิมุตติวิมุตติสุิ